นี่ครับเหล็กที่ลูกค้าสั่งนะ เป็นเหล็กตัว ดี บี สิบสอง นะครับ เอ ดี สี่สิบ นะครับ ใช้หกเส้นเลยนะครับ ห้าสิบเซนให้ฝังเจาะลูกค้าไว้แล้วก็สี่สิบแล้วก็สามสิบนะฮะ ลูกค้าบอกว่าเขาจะไปเลือกใส่เอานะ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ครับผมผมจะพาทุกท่านนะฮะมาทำการหล่อนะฮะหล่อเสา เสาหน้าแปดครับผม ซึ่งมีความยาวอยู่ที่สี่เมตรนะครับผมแต่เป็นลักษณะพิเศษก็คือลูกค้าสั่งเป็นเหล็ก ดี บี สิบสอง เอส ดี สี่สิบ ใช้เหล็กหกเส้นนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าเป็นลักษณะยังไงนะ นี่ครับเหล็กที่ลูกค้าสั่งนะ เป็นเหล็กตัว ดี บี สิบสอง นะครับ เอ ดี สี่สิบ นะครับใช้หกเส้นเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็ระยะห่างของปล่องนะลูกค้าฟิกมาที่ สิบห้านะฮะ เพราะทางร้านก็มัดไม่เกินสิบห้าอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าลูกค้าจะ ทำเป็น บ้านสองชั้นนะ ชั้นบนจะเป็นปูนนะครับ นี่ครับผมตัวนี้ก็เป็นเสาที่หล่อเสร็จเรียบร้อยครับผม ลูกค้ากำหนดให้ โผล่เหล็กขึ้นมาห้าสิบเซนนะครับผม โผล่เหล็กเรียวขึ้นมาสิบเซนเพราะลูกค้าจะทำคานอยู่ข้างบนนะฮะคานปูนนะเพื่อที่จะไปมัด กับคานกับเหล็กนะฮะ ทำชั้นสองนะฮะนี่ครับ ลูกค้าสั่งทั้งหมดสิบต้นนะฮะตัวนี้ก็ทำไปแล้วเจ็ดนะฮะตัวนี้หก หกแล้วก็อยู่ในแม่แบบอีกต้นหนึ่งเป็นเจ็ดวันนี้ก็จะได้ประมาณ เก้านะเพราะว่าลูกค้าสั่งสิบก็เลยอีกต้นหนึ่งก็ทีพรุ่งนี้รอพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จให้ลูกค้านะครับผม โอเคครับเดี๋ยวให้บาวแม็กทำการแกะแบบประกอบแบบแล้วก็ จะพาทุกท่านมาทำการหล่อกันเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตประกอบแบบก่อนนะครับ โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วผมสำหรับการประกอบแบบนะฮะ ก็ใส่ขานะฮะลูกค้านะฮะลูกค้าสั่งพิเศษก็คือ ลูกค้าห้าสิบเซนนะฮะ ห้าสิบเซนให้ฝังเจาะลูกค้าไว้แล้วก็สี่สิบแล้วก็สามสิบนะฮะ ลูกค้าบอกว่าเขาจะไปเลือกใส่เอานะ
Okay.
ไม่รู้ว่าจะใส่รูไหนนะฮะ ก็ส่วนข้างบนนะ ข้างบนเราต้องเจาะ รูไว้นะใส่รูไว้เพราะว่าเราจะเอาทำการเอา เสาออกโดยการใช้เครนยกนะฮะตรงนี้โดยการใช้ เหล็กตีเข้าไปในเสาตรงนั้นเห็นไหมลูกคาน ลูกขาตีเข้าไปในเสาแล้วก็โซ่ร้อยแล้วก็เครนยกขึ้นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ นี่ครับเหล็กหกเส้นนะครับ ของลูกค้านะครับตลอดสายนะ ตัวนี้ก็โผล่ไว้นะ ห้าสิบเซน นะเหล็กหกเส้นนะตลอดสายครับผม ไม่มียัดไส้แน่นอนนะครับ ก็โอเคครับผม หลังจาก เสร็จแล้วก็จะทำการหล่อให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเราไปผสมปูนมาเทกันเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการหล่อนะฮะเสาหน้าแปดนะครับผม ความยาวสี่เมตรนะครับผมเป็น เสาที่เขาสั่งพิเศษเลยนะครับผมก็เหลือแต่ทำการปาแต่งนะฮะปาแต่งเสร็จก็ออกมาเป็นลักษณะนั้นนะก็เหลืออีกประมาณสองต้นนะครับผมตอนเย็นก็หล่ออีกต้นหนึ่งแล้วก็ พรุ่งนี้เช้านะอีกต้นหนึ่งนะครับก็ทำก็ถือว่าเสร็จนะ เพราะว่าเรามีแบบเดียวครับเราเทเช้าเย็นนะ แบบเดียวเราเทเช้าเย็นเลย แต่ถ้ามีหลายแบบนะก็สามารถทำได้เร็วนะแต่หน้าแปดนี้ไม่ค่อยมีคนสั่งเท่าไหร่ นานๆจึงจะมีคนสั่งนะครับ ก็เราก็มีแบบเดียวไว้สแปร์ไว้ไว้สำรองไว้นะครับ อ่ะโอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจในงานแบบนี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ไปด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ